เดียว
สวัสดีค่ะผู้ชม ผู้ชมกินไหมจ๊ะผู้ชม
กินอะไรลูก
กินมาม่ากับผักนะคะ
โอ้โห นี่ไงผักเขาท่านผู้ชม กินเลยลูก
มันไม่ร้อนหรอ
ไม่ร้อนหรอกค่ะ
แม่เอาใส่อันนี้ได้ไหมนี่แกะให้ฉัน
ได้ชิมดูก่อนอร่อยไหม
แกะโอ้เนี่ยใช่
ใช่แล้วพ่อแล้วลูก
ใช่อันนี้นะ
ปักพริกนี่เดี๋ยวมันจะปวดท้องไม่ต้องใส่หรอกเนาะ
อันนี้ให้คุยเลยห้องเบลนี่เดี๋ยวดูก่อน อ๋อใช่ได้ บ่เผ็ด ห้องเบล
ก๋วยเตี๋ยวขึ้นนวดดีเถอะ
แม่ใช่อันนี้โอ้ยใช่อันนี้ก็มี
ไม่ต้องใส่หรอกลูกแค่นี้มันก็นัวแล้ว
โอ้ได้
โอ้ยนี่เด็กอันนี้ซอสก็มีอยู่แต่แม่ใส่ซอสให้
ค่ะ
จะแซ่บเนาะสูเนาะ
เบล
น้องเบลก็กินให้มันเบิดเลยลูก กินเลยลูก ท่านผู้ชมมาเด้อมาเด้อมากินกับน้องเบลล่า กินคำใหญ่ๆโชว์ท่านผู้ชมหน่อยดิ โอ้โห โอ้โหคำใหญ่มาก แซ่บปะลูก
ขับใหญ่
โอ้โห เยอะมากกินเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม คักดีว่ะควรแล้ว คักอีหลีนะลูกนะ
ไปแล้ว
กินผักใส่ลูกด้วย เอาผักใส่พร้อมลูก กินเบิดเด้ออยากกินนะ
แม่
เออ
ว่าบอกกับผู้ชม
เอาเบลก็ว่าท่านกับท่านผู้ชมดิละเอิญท่านผู้ชมมากินดิล่ะ
ไอ้แม่คือไม่ได้ยินแม่เฮ็ดอีหยังอยู่เฮ็ดเบียวเบียวเอาใช่อันนี้นำบ่
บ้าบ่อันนี้ของแม่
โอ๊ย ของแม่ข้างไหนอ่ะ
อันนี้
ทำไง
เอากินคำใหญ่เลยบ่ลูกอ่ะจัดการคำใหญ่เลย
โอ้ยอันนี้ด้วยไม่อยากกิน
กินเลยลูกเลือด หมูด้วย
ไม่ใช่อันนี้ เส้นยาว
อร่อยไหม